สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภัทราพร รัตนเลิศลบ หมู่เรียน หกสามทับหกแปด รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ค่ะ การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ครอบครัวของดิฉันนะคะ ได้ปลูกกระชายและมะนาว เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ วิธีทำน้ำกระชายเครื่องดื่มสมุนไพรในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ นำกระชายไปล้างนะคะ และนำมาหั่นค่ะ หลังจากนั้นนำกระชายที่เราหั่นแล้วใส่ในเครื่องปั่นค่ะ และนำน้ำต้มสุกใส่ลงไป เพื่อให้กระชายของเราปั่นได้นะคะ กระชายที่เราปั่นแล้วจนละเอียดนำมากรองบนผ้าขาวบาง เราก็จะทำการบีบน้ำกระชายเพื่อให้ได้น้ำออกมานะคะ น้ำที่เราได้นะคะ ให้เราพักทิ้งไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเรานำมะนาวมาหั่นและบีบให้ได้น้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรส โดยการใส่น้ำผึ้งและคนให้เข้ากัน ตามด้วยใส่น้ำมะนาวและคนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำน้ำกระชายที่เราผสมแล้วมากรอกใส่ขวดและปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ น้ำกระชายเป็นวิธีง่ายๆในการทำขายในช่วงโควิด สิบเก้า และเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวค่ะ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ของครอบครัวทุกคนไม่แน่นอนนะครับ บางครอบครัวอาจจะต้องหยุดงานเป็นเวลานานๆ เราทุกคนจึงต้องประหยัดค่าใช้จ่าย เผื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเรา การใช้ชีวิตทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ จะทำให้คนไทยทุกคนฝ่าฟันสถานการณ์นี้ไปได้นะครับ ถ้ามองไปรอบๆบ้านของเพื่อนๆนะครับ ผมเชื่อว่า เจ็ดในสิบหลังของบ้านเพื่อนแต่ละคนจะมีกล้วยปลูกไว้ที่บ้านครับ กล้วยถือว่าเป็นพืชสามัญประจำบ้านที่ปลูกง่ายและทุกส่วนของต้นกล้วยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย ผลของต้นกล้วยนั้นนะครับ สามารถนำแปรรูปไปเป็นกล้วยฉาบที่มีวันหมดอายุที่ยาวนาน และสามารถเก็บไว้ได้เป็นหลายเดือน รับประทานได้ทุกเพศและทุกวัย และเหมาะสำหรับการนำมาขายออนไลน์ เพราะสามารถไปส่งที่ไกลๆได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะหมดอายุไหม และการขายออนไลน์ทำให้เข้ากับยุค New Normal ไม่ต้องออกจากบ้านเพื่อไปเสี่ยงรับเชื้อนะครับ คนซื้อก็ง่าย คนขายก็ปลอดภัย หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หก นายทนงศักดิ์ ต้นเขียว หมู่เรียน หกสิบสามทับหกสิบแปด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาคริต แซ่ลิ้ม รหัสนักศึกษา หกสามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสาม หมู่เรียน หกสิบสามทับหกสิบแปด สรรพคุณของมะนาว หนึ่ง ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ สอง ช่วยแก้อาเจียนเป็นลมวิงเวียนศีรษะ สาม ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงและต่ำ สี่ รู้หรือไม่ว่ามะนาวเป็นยาอายุวัฒนะและช่วยในการเจริญอาหารได้ด้วย ห้า แก้อาการวิงเวียนหลังคลอดบุตร ประโยชน์ของมะนาว หนึ่ง มะนาวช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส สอง ช่วยบำรุงตาของคุณให้สดใสอยู่เสมอ สาม มะนาวประกอบด้วยวิตามินและแร่ธาตุชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น วิตามินเอ วิตามินซี ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส กรดมาลิก สี่ ในมะนาวหนึ่งลูกจะมีน้ำหอมระเหยอยู่มากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์ในการผสมเป็นน้ำยาทำความสะอาดต่างๆ เช่น น้ำยาล้างจานเป็นต้น ห้า มะนาวมีน้ำมันหอมระเหยที่ให้กลิ่นหอมสดชื่น ลูกและผลมะนาวนั้นสามารถนำมาประกอบอาหารในครัวได้ และยังมาทำน้ำยาล้างจาน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีก และนำผลออกไปขายหารายได้ให้กับครอบครัวช่วงโควิด
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวโยธิกาเฟื่องฟูจะมานำเสนอวิธีการลดค่าใช้จ่ายและหารายได้เสริมของครอบครัวดิฉันนะคะ นั่นก็คือการเพาะปลูกเห็ดนางฟ้าภูฐาน ประโยชน์ของเห็ดนางฟ้านะคะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการติดเชื้อ มีวิตามินซีสูง ป้องกันโรคหวัด และช่วยในการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยนะคะ นอกจากเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ จะมีประโยชน์มากมายแล้วนะคะ ยังเพาะปลูกง่ายด้วยค่ะ เพียงแค่รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ให้มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเหมือนผักทั่วๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ค่ะ นอกจากเพาะปลูกง่ายแล้วนะคะ ยังมีผลผลิตออกมาให้เราได้กิน แล้วก็เก็บขายนะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมได้ด้วยค่ะค่ะ แล้วนี่ก็คือผลผลิตของเรานะคะ ที่เราได้เพาะปลูกไว้นะคะ ซึ่งเราจะนำส่วนหนึ่งมาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะบรรจุใส่ถุงเพื่อเอาไปขายให้ชาวบ้านค่ะ แล้วเห็ดส่วนหนึ่งนะคะ เราได้นำเอามาประกอบอาหารนะคะ นั่นก็คือต้มยำปลากระป๋องนั่นเองค่ะ ซึ่งปลากระป๋องก็หาง่ายนะคะ ประหยัดค่ะ แล้วก็เห็ดก็ได้มาจากบ้านเรานะคะ เป็นการลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ อันนี้เป็นฝีมือของแม่เราเองนะคะ เห็ดกรอบหวานอร่อยมากเลยค่ะ